เอาละ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ผมก็ไม่ได้อัดนานมาก <laughs> ก็ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม baconOJ ครับ ซึ่ง อย่างที่เห็นในชื่อคลิปเลยครับ เป็นคลิปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่องนะครับ ซึ่งผมไม่ได้หมายถึงว่าแบบผมจะเลิกทำช่องนะ ผมจะหมายถึงว่าผมมากลับมาทำช่องแล้วเว้ย แต่ก็ไม่น่าจะได้ลงคลิปบ่อย เพราะว่า หาคอนเทนต์ไม่เจอ <laughs> คือผมพูดตรงๆครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาในช่วงนี้หลายวันเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าผมหาคอนเทนต์ไม่เจอครับ ผมพยายามหาคอนเทนต์ เยอะมากครับ แต่ผมไม่เจอคอนเทนต์ที่ผมอยากจะอัดเลย ซึ่งนั่นแหละผมพยายามหาสุดๆแล้วครับ บวกกับประจวบเหมาะไอแอปตัดต่อครับผม ที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับผมนะ มันได้แบบมีโปรเข้ามาแล้วแบบโอ้โหมันตัดยากมาก ผมก็เลย ไม่ค่อยมีไฟในการทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็นี่คือสาเหตุที่ผมหายไปนาน แต่ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วครับ เพราะผมก็เจอโปรแกรมตัดต่อแล้ว แถมอีกอย่างหนึ่งก็เริ่มมีไฟกลับมาทำช่องนะครับ คือจริงๆผมก็เริ่มมีไฟมาตั้งแต่ตอนเดือนตุลากันยาแล้วนะครับ นั่นแหละ ก็ผมขอโทษที่หายไป ผมไม่รู้ว่ากี่เดือนนะครับ แต่ก็ อ่ะขึ้นภาพให้แล้วกัน ซึ่งก็ผมว่าน่าจะนานมากเลยนะครับ ช่องนี้ก็ถูกทิ้งร้างไปเลย 564 sub นี้ผมไม่รู้ตอนนี้มันกี่ sub แล้วนะครับ แต่ตอนที่ผมอัดอยู่คือ 564 นะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าทุกคนยังอยู่กันไหมนะ ทุกคนยังอยู่กันไหมก็นะครับผมอาจจะได้อัดคอนเทนต์หลายคอนเทนต์เลยนะครับ ไม่น่าจะแบบมี Roblox อย่างเดียวมั้ง ผมไม่รู้ไม่ชัวร์ว่าช่องจะไปยังไงต่อนะครับ เพราะว่าผมอยากทำคลิปแนว walk through ซะมากกว่าแบบอัดเกมผีแล้วก็ นั่นแหละครับผม แต่คอมก็กากนะครับ แล้วก็น่าจะอัดใน Roblox อะไรพวกนี้เลยครับผม ซึ่ง ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วมี map หรือว่าเกมอะไรที่น่าเล่นนะครับผมถ้าเป็น map Roblox ก็น่าดีครับ คอมผมมันดีเกินไปนะครับ ก็ใครมี map Roblox ที่แนะนำก็สามารถบอกกันได้นะครับผมก็ การประชาสัมพันธ์ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ คลิปต่อไปที่จะลงต่อจากนี้ที่อัดอยู่ก็น่าจะเป็น Geometry Dash
Oh my god!
นะครับผม ซึ่งอัดมาไม่กี่นาทีแหละ ก็น่าจะตัดไม่เหลือกี่นาทีเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็อัดมาเล่นๆน่ะ ก็ spoil คลิปใหม่เลยละกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเห็นในช่องอยู่ละ โอเค ก็เรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับผมนะ ผมกลับมาทำช่องแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป หรือว่าคลิปถัดๆไปเลยนะครับผม บายครับ เจอกัน